ยังไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่ อ่า คำว่าหนาวเนี่ย มันไม่ได้มากมายอ่ะเอาพูดง่ายๆไม่ได้มากมายแต่ว่าเย็นอยู่ แต่ลมแรงเออแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นแต่ก่อนที่เคยโดนมาก็คือ นั่งข้างนอกไม่ได้เอางี้ดีกว่านั่งอยู่คุยข้างนอกกันเนี่ยนั่งไม่ได้ <laughs> นั่งไม่ติดมันเย็นมาก ต้องเอาผ้าห่มมาห่มต้องนอนอย่างเดียวอ่ะต้องนอนคุมโปงเอาก็ว่าอย่างง่ายง่ายๆอย่างนั้นเลยนะครับเออต้องนอนกันอย่างนั้นเลย เพราะว่ามันมันยาก เออมันลำบาก เออจริงๆ เพราะฉะนั้น มันมันบอกยากอ่ะ เอฟ ซี ว่ากันอย่างนั้นดีกว่า เออ แต่ว่าณมาถึงณเวลานี้นะครับมาถึงณเวลานี้ยังไม่ ยังไม่รู้สึกคำว่าหนาวนะเออยังไม่เข้า ยังไม่เข้าหนาวเย็นลงเฉยๆแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นว่า เอ้ยหนาวมากเลยสั่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่ถึงขั้นนั้นยังไม่ถึงว่าก่อต้องก่อกองไฟนู่นนี่นั่นไม่ใช่ ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะไม่เหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนนี้โอ้โหต้องก่อกองไฟมันทนไม่ได้นะเออแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นนั้น ก็ถือว่าเย็นเย็นลงหน่อยเออเย็นลงกว่าปกติแค่นั้นเอง เออก็ว่ากันไปนะฮะ เอฟ ซี เนาะอืม อ่ะก็มาเข้านะครับเรื่องราวนะต่างๆ ก็ เป็นที่ เป็นที่พูด กล่าวขวัญกันนะครับในเรื่องที่สี่กอนะครับก็ใกล้เวลาแล้วนะครับที่ อ่าที่จะเจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่เนาะเออ จะลงพื้นที่เขาก็ อาจจะมา มาดูรายละเอียดต่างๆคราวนี้ แอดว่าน่าจะน่าจะจบเฉพาะเคสนี้นะ บอกเลยว่าน่าจะจบ ก็คือรายละเอียด ครบครบถ้วนขบวนการแล้วล่ะนะครับก็ว่ากันไป น่าจะเจ้าหน้าที่ก็น่าจะลงอ่า หลายครั้งอยู่นะ อาจจะลงติดๆนะครับ เอ่อมามาจริงๆก็ต้องมาลงติดๆเลยแล้วกันก็ว่าอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้น เราคอยติดตามนะครับ ก็ร้องกันให้อีลุงตุงนางกันไปเลยแล้วกันนะครับนะ <laughs> เออนะ ไม่รู้ว่าจะแก้กันยังไงแก้ก็แก้นะครับไอ้ร้องก็ร้องนะเออร้องแล้วก็มาแก้โอ้โหนะ มันจะยังไงกันเนี่ยนะครับมันสับสนวุ่นวายจริงๆนะ เอฟ ซี นะ เออแต่เราก็อยากจะเห็นนั่นแหละอยากจะดูนะครับ เอ่อว่าเขาจะทำหน้าที่ได้ดีแค่ไหนนะครับ นะคนที่ รักษาสิทธิ์นะเอาว่าง่ายๆอ่าคุณ อรพันธ์นะครับสวัสดีครับผมก็ทักทายนะครับเป็นคนแรกเลยนะครับก็ ช่วงนี้ก็อากาศเย็นๆนะเย็นๆนิดๆนะก็ไม่เยอะมากแต่ว่าดีกว่า อ่า ดีกว่ากลางวันกลางวันมันก็จะร้อนนิดๆนะแต่ก็ไม่เยอะ แต่กลางคืนจะเย็นลงไปอีกนะครับเย็นลงไปอีกเพราะว่าอาจจะไม่มีแสง แสงอาทิตย์แล้วนะครับมันก็อาจจะทำให้เย็นลงนะครับให้เห็นอยู่นะว่าเย็นลง แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นว่าหนาวสั่นทีเดียวนะไม่ถึงขนาดนั้น ก็ว่ากันไป เออ อ่ะก็ เรื่องราวนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ มันก็ไม่ค่อยหยุดหรอกนะครับ เอฟ ซี เนาะเออมันก็มีเรื่องให้ได้พูดให้ได้ อ่า พูดคุยกันนะครับหลายเรื่องนะครับ อ่าที่นานะครับก็ก็ดำเนินการนะครับก็เตรียมงานนะครับ เตรียมงานกันไปเนาะ แอดว่ามันคงจะไม่ได้อะไรเท่าไหร่หรอกเพราะว่าพื้นที่ก็เตรียมไว้ อ่าตลอดอยู่แล้วนะครับทำทำไปด้วยเตรียมงานไปด้วยนะครับก็ว่ากันไป เออก็ถือว่าเป็นอะไรที่ มันน่าจะกระชับขึ้นกว่าเดิมนะ เอฟ ซี นะที่ผ่านมาเนาะกระชับขึ้นกว่าเดิม เรื่องงานเรื่องอะไรก็น่าจะอ่า เพราะเราเห็นปัญหาแล้วไง เออปัญหามีตรงไหนก็แก้ไปใช่ไหม ก็ว่าไปแต่ก่อนอาจจะฉุกละหุกเพราะเราไม่เคยทำมาก่อนงานใหญ่ๆเนาะ แต่ตอนเนี้ย มันมีแล้วมีประสบการณ์มีหลายอย่างนะครับประสบการณ์มีเยอะแยะนะครับมี อันไหนที่จะเซฟป้องกันหรืออะไรยังไงนะครับทุกอย่างเลย ตอนนี้ก็ มันน่าจะเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นแหละนะครับเพราะว่าเราผ่านประสบการณ์มาเยอะแล้วนะหลายครั้งแล้วว่าง่ายๆ อืม ก็ว่ากันไปนะครับ ส่วน ในโลกโซเชียลนะครับก็ก็ยังห้ำหั่นกันอยู่เหมือนเดิมนะครับเออ ยังห้ำหั่น นะ ใครพลาด ก็โดนอ่ะเอาง่ายๆดีกว่านะ <laughs> ใครพลาดก็โดน เอออย่าอย่ามีช่องโหว่ให้เห็นว่าง่ายๆมีช่องโหว่เมื่อไหร่โดนเมื่อนั้น เออ เพราะว่าเขารอโอกาสจังหวะสองอยู่ เออถ้าถ้า ถ้าพลาดพลั้งมาก็ นะ มีช่องโหว่มาก็เล่นเลยนะครับ ตอนนี้แต่ละคนก็ได้ เรื่องราวแล้วก็ได้ กระดงคดีกันไปเยอะแยะแล้วนะเออ ว่ากันไปแหละนะครับ เอฟ ซี เพราะว่าเราเห็นแล้วนะครับว่า มันมีการกระทำความผิดไงเขาก็เลยต้อง เรียกร้องความยุติธรรมกันไปนะครับเออถ้าได้ อะไรก็แล้วแต่ถ้ามันเข้าข้อตัวบทกฎหมายก็ก็ต้องว่าไปตามกระบวนการนั่นแหละนะครับ อืม แต่เรื่องหลักของเราก็ยังมีรออยู่นะครับ เราก็ยังคอยสำรวจตรวจตานะครับรอดูอยู่ว่า อะไรมันเป็นอะไรนะครับเออ สวัสดีครับป่าแดงนะครับสวัสดีครับผมก็ทักทายกันไปนะครับ เอฟ ซี เนาะ อืม รู้สึกว่ารู้สึกว่า F เอฟ ซี จะส่งรูปภาพมาให้นะครับอ่าเป็นคลิปวิดีโอแหละนะครับ อ่าของ เจ้าแม่นะครับนะ เขาบอกว่า เขาปลูกยางอะไรนะ เออมันเป็น เป็นคลิปเอามาให้แอดดูนะครับแอดก็ดูอยู่นะแต่ไม่รู้ว่าทางนู้นเขาได้ไปหรือเปล่า <laughs> พูดเรื่องอะไรปะ อ่าเรื่องคลิปวิดีโอนะครับอ่ามีคนก็ส่งมาให้แอดดูนะครับว่ามี การไถนะครับเออไถที่จะปลูก อ่ายางมั้งน่าจะเป็นอย่างนั้นนะยางไอ้ พัน พันห้าร้อยต้นนะครับพันห้าร้อยต้นน่าจะเป็นอย่างนั้นนะแอดก็ดูคร่าวๆแอดไม่ได้ดูนานนะดูผ่านๆนะครับ หรือมันจะมีแล้วก็ไม่รู้นะไอ้ทางผู้ร้องอ่ะ จะมีแล้วหรือเปล่าแอดไม่รู้หรอกนะ แต่ก็ส่งมาให้ดูเฉยๆนะครับว่าอ๋ออันนี้เขา อ่ากระทำการอ่า ไถพรวนนะครับเพื่อทำการปลูก นะ เออ แต่แอดว่าเขาก็น่าจะมีแล้วแหละนะครับ เพราะว่าเขาก็เอามาจากคลิปของเขานั่นแหละเออหลักฐานก็มาจากคลิปของเขาทั้งนั้น ของเขาคือเขาลงไว้ให้หมดเสร็จสรรพทุกอย่างเนี่ยเราไม่ต้องไปขนขวายไปหาที่ไหนเลย <laughs> หาจากเขานั่นแหละ เออเขาก็มีให้พร้อมทุกอย่างพร้อมเสร็จเออ ก็นั่นแหละ เพราะมันเป็นหลักฐานที่ดีที่สุดแล้วไม่ต้องไป ถามหาใครนะครับไม่ต้องไปให้ใครกำชับเรื่องนี้เลยแล้วก็ไปพูดว่าเอ้ยอันนี้มันจริงนะอันนี้ไม่จริงนะอันนี้จริงไม่ต้องเลยนะครับตัวเขาเองพูดเขาเองหมดเลย ตอบตอบเอง พูดเองตอบเองแล้วก็อธิบายเสร็จสรรพ ทำอะไรยังไงนี่อธิบายเสร็จสรรพคือละเอียดอ่ะ เออทุกคนเข้าใจอ่ะถ้าได้ดูแล้วก็เข้าใจหมดเลยนั่นแหละคือหลักฐานของเขานะอืมก็ไม่ต้องไปหาที่ไหนก็หาตรงนั้นแหละเอาตรงนั้นมา แต่ปัจจุบันเนี้ย เดี๋ยวนี้เขาคงไม่กล้าทำอะไรบุบบ่ามไปเท่าไหร่หรอกเพราะว่า อ่ามันจะเป็น เป็นหลักฐานนะครับ อืม ดูแล้วมีเยอะมากมากใช่ไหม ก็เขาก็เอาเอาจากของของเขานั่นแหละนะแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่มีแล้วนะเรื่องอันนั้นนะเขาก็ลบไปเรื่อยๆแหละลบออกหมด เออเขาเห็นว่าเออมันมี อ่าเรื่องราวอะไรต่างๆสมัยก่อนเขาไม่รู้ใช่ไหมเขาก็ไม่ได้ลบนะแต่เขาก็โดนดูดไปหมดแล้วล่ะโดนดูดไปหมดแล้ว เขาก็เอาไปน่าจะเป็นหลักฐานนู่นนี่นั่นแหละแอดว่านะ แต่จริงๆ อ่าของเก่า มันไม่ทันแล้วเขาก็ดูดเอาไปหมดแล้วล่ะมันก็พอเพียงแล้วเอสเอสแอดว่านะเขาพอเพียงแล้วล่ะเออหลักฐานเนี่ยว่ามันเยอะแล้วพอเพียง เออมันชัดเจนไปหมดแล้ว ใช่ไหมก็นั่นแหละเขาเอาจากตรงนั้นแหละนั่นคือหลักฐานของเขาแล้วล่ะไม่ต้องไปคิดอะไรมากอ่ะของเขามีให้หมดอ่ะมีครบทุกอย่าง หลายๆเรื่องก็เอามาจากเขาอย่างนั้นแหละ ไม่มีอ่าอย่างคนที่ไปถ่ายแล้วไปส่งมาให้ไม่มีนะ เออไม่มีเพราะว่าที่ได้มาเนี่ย ได้มาจากเขาทั้งนั้นเลยเออ ของเขาเองเท่านั้นนะเออของเขาเองของแท้ต้องเป็นของเขาเองเออของคนอื่นไม่มีนะ แล้วไม่แล้วคำบรรยายก็เขาเองเนี่ยเขาก็บรรยายเอง เออ หมดที่จะทำแล้วเหรอ ก็นั่นแหละคือเขาเองทั้งนั้นน่ะแอดบอกได้เลยว่า คือทุกคนเข้าเขาลงความคิดเห็นเลยนะทุกคนเขาลงความคิดเห็นทั้งนั้นว่า ยากเขาพูดอย่างเงี้ย ขนาดคนฝั่งเดียวของเขาแท้ๆแต่ก่อนเขาอยู่ฝั่งเดียวกันเขายังบอกว่าโอ้ยาก ที่จะรอดเขาว่างั้นยากมากเขาว่างั้นเลยนะเออเขาบอกว่ารอดยากเพราะอะไร มันมัดแน่นเนี่ย เออหลักฐานมัน มันค่อนข้างจะบิดเบือนไปทางอื่นยาก อย่างของชาวบ้านเนี่ย เอฟ ซี แอดยกตัวอย่างของชาวบ้านเนี่ยเขาไม่มีอะไรเลยอ่ะ นะที่รู้ๆเนี่ย ถามว่ารูปภาพเนี่ย ถ้าเขาไปถ่ายก็ไม่ได้มีคนเขาอยู่ที่นั่นอยู่แล้วไปถ่ายก็ไปถ่ายแต่ภาพอ่าภาพที่อย่างเดียวมา แล้วก็ระบุอะไรไม่ได้ถูกไหมล่ะเพราะมันไม่มีคนอยู่ในในรูปภาพนั้นด้วยเออมันต้องมีคนกำลังทำงานอยู่อ่าในที่ตรงนั้นด้วยแล้วก็ถ่ายมาอันนั้นมันถึงจะระบุได้ แต่อันนี้ถ้าไปถ่ายมาแต่ภาพก็คือได้แต่ภาพที่มาเฉยๆไม่มีอะไร แล้วเราจะไปพูดพาดพิงใครได้อะถูกไหมล่ะ เพราะว่าที่ตรงนั้นมันไม่มีชื่อ ไม่มีชื่อเป็นของใครอ่ะเออก็ ถ้าเขาไม่ยอมรับสักอย่างมันก็จบไหมจบ แต่อันเนี้ยมันชัดเจนก็เพราะอะไรมันมีทั้งคำบรรยาย <laughs> มีระบุสถานที่ชัดเจนและที่ไหนยังไงเขาก็ระบุให้หมดแล้วก็คำบรรยายด้วย เออว่าทำอะไรนะเวลานั้นน่ะเออเขากำลังทำอะไรอยู่ กำลังจัดเตรียมทำอะไรปลูกอะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกชัดเจนอันนี้มันเป็นที่การันตียืนยันได้เลยของเขาเองทางนั้น นี่แหละ เอฟ ซี เนี่ยมันถึงจะ ทุกคนเขาก็ลงความเห็นเลยว่าไม่รอด รอดยากก็จะพูดแบบนี้ ใช่ไหมเขาจัดเก็บไว้ให้ ผู้ร้องเรียบร้อยใช่ไหม <laughs> โอ้โหก็ต้องขอบคุณเขานะคุณมนตรี <laughs> ฮะ เออนะต้องขอบคุณเขานะเออคุณไม่ต้องไปหาที่ไหนคุณมาดูดเอาที่นี่ได้นะของฉันมีเออก็จะพูดอย่างนี้นะไม่ต้องไปหาไกล เออฉันมีให้พร้อมโอ้โห เออเขาก็ดีเหมือนกันเนาะเราก็ไม่ต้องไป ไปสืบเสาะหาหรือไปต้องไปหา คนมายืนยันนะเออว่าอันนี้ใช่หรือเปล่าใช่คนนี้ไหมที่เข้ามาอย่างเงี้ยนะเออ ไม่ต้องเขาจะบรรยายในภาพนั้นเลยบรรยายในในคลิปนั้นเลยว่าณเวลานั้นเขาทำอะไรอยู่ เขากำลังจะทำอะไรต่อไปอ่าเห็นไหมมันชัดเจน เขาอธิบายเสร็จหมดทุกอย่างทุกเรื่องทุกราวนะมันก็เป็นการการันตีได้เลยนะครับแล้วก็ตอก อ่าตอกสแตมป์ตาไว้ได้เลยว่าผ่าน คือ คิว ซี ตรวจสอบแล้วละว่าง่ายๆนะ คิว ซี ตรวจสอบ ขั้นตอนแล้วว่าเออถูกต้องแล้วผ่านนะอันนี้เอาไปใช้ได้เลยนะ <laughs> ใช้เป็นหลักฐานได้เลยเออเพราะว่ามัน มันทุกอย่างมันเพียบพร้อมหมดแล้ว เป็นคำพูดของเขาเอง เจ้าเจ้าตัวเขาเองอย่างเงี้ยอันนี้เราไม่ต้องปฏิเสธอะไรได้โอ้โหมันแน่นหนามาก ทุกคนนี่เขาจะพูดเป็นเป็นเป็นเสียงเดียวกันว่า ยาก เออยาก อืม ใช่ คือสำหรับสำหรับชาวบ้านนะอ่าสวัสดีคุณลำเจียบด้วยนะสำหรับชาวบ้านนะแอดบอกได้เลยนะ เขาไม่ได้มีภาพนะ อืมแอดไม่เคยเห็นใครมีภาพ สักคน มีแต่คำบอกเล่า จากคนที่ไปร้องเท่านั้น ว่าคนนี้ไปทำนู่นนี่นั่นแต่ว่าไม่มีภาพบอกไม่มีภาพยืนยัน ไม่มีอะไรที่จะยืนยัน อ่า มันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งคือข้อการต่อสู้ของเขานั่นแหละ ของชาวบ้านเขาต่อสู้นะ ถ้าเขาต่อสู้ว่าเออ <coughs> เขาไม่ยอมรับสักอย่างหนึ่งเนี่ย <coughs> เขาไม่ยอมรับอะนะ ถ้าเขาต่อสู้แบบเนี้ย เราไม่ยอมรับบอกไม่รู้เออถ้าคุณเอาหลักฐานมาสิอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ ก็หลักฐานมา ถ้าไม่มีหลักฐานคุณเป็นการกล่าวอ้างเฉยๆเนี่ย มันก็ไม่ไม่เป็นผลสำเร็จแน่นอนแอดพูดได้เลยนะว่ายังไงก็ไม่มีทาง เพราะว่ามีแต่คำกล่าวอ้างนะครับแค่นั้นเอง หาหลักฐานมา เออ ภาพถ่ายมีไหมอย่างเงี้ยเออมีหรือเปล่าไม่มีอะไรอีกอ่ะ เออเห็นได้เห็นไหมเห็นในระหว่างทำไหม <laughs> เออใครจะเป็นพยานนะเออถามในนี้ ทั้งภาพและเสียงมีพร้อมอันนั้นอันนั้นของเขานะครับภาพและเสียงอันนั้นมันชัดเจน พร้อมพร้อมคำบรรยายนะพร้อมคำ present นะเขา present ให้เสร็จสรรพ ว่าณเวลานั้น ทำอะไรแล้วจะทำอะไรต่อไป เห็นไหม เขาเขาจะบอกละเอียด มันก็เป็นอะไรที่ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับก็นำเสนอ ต่อไปได้เลย เห็นไหมมันก็ง่ายกว่าไหมเออง่ายกว่า นี่แหละมันก็เป็นอะไรที่เราคอยดูกันนะแต่เราก็เป็นห่วง ชาวบ้านนะก็ต้อง บางคนก็ต้องคนที่เขารู้เนี่ยเขาก็จะแนะนำให้เองแหละว่า ให้ชาวบ้านเขาพูดยังไงนะทำแบบไหนนะเขาก็พยายามจะช่วยเหลือนั่นแหละ